เนื้อทองคำนะครับปี 2535 นะครับนี่ฮะ สวัสดีครับ FC ร้านพระเครื่อง168นะครับวันนี้ก็มีทีเด็ดนะครับ มาให้ FC นะครับได้ชื่นชมกันนะครับก็จะเป็น1ใน10รุ่นยอดนิยมนะครับของพระทองคำนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับก็จะเป็นรุ่นรวยไม่หยุด นะครับผมขออนุญาตไม่หยิบพระขึ้นมานะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่ภาพไว้ในวิดีโอนะครับก็จะเห็นความคมชัดกว่านะครับ ก็อยากจะบอกว่าพระรุ่นนี้นะครับจำนวนการสร้างแค่108ชุดนะครับนะถ้าเป็นชุดทองคำ นะฮะจะสร้างปี 2535 นะฮะ ท่านใดมีเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นนะครับเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับอยากจะใช้เงินนะครับอย่าลืมนึกถึงร้านพระเครื่อง168นะครับนะยินดีนะครับไปเช่าถึงบ้านนะครับถ้าพระจำนวนเยอะนะครับอยู่ไกล เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ถ่ายรูปส่งมานะครับเช็คราคา ก่อนได้นะครับ นะครับ อยู่ไกลยินดีวิ่งไปหาถึงบ้านนะครับพระแท้นะครับ รับเช่าด้วยเงินสดครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ